ทีเนี้ยก็ลองถามคนมีคู่ เอ้ย ถามเป็นคู่กันบ้างดีกว่าว่าอยากจะบอกรักใคร ใช่คนข้างๆหรือเปล่าเนาะ
ก็เรียกได้ว่าบอกรักกับคนไทยทุกๆคนเลยดีกว่านะผมว่าไม่ไม่นานนะชีวิตเราจะมีอะไรดีๆเข้ามาแน่ๆเพียงแต่ว่ามันเป็นแค่บททดสอบที่จะทำให้เราผ่านความทุกข์ใจความทุกข์ทรมานใจไปแค่ช่วงหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ขอเชิญชวนให้ทุกคนบอกรักคนในครอบครัวแล้วกันค่ะ เพราะครอบครัวเป็นบุคคลที่รักเรามากที่สุดค่ะ
ครับผม
บอกรักกันเองไหมคะ
โอ้ <laughs> เฮ้ยเอ้ย yeah <laughs> yeah
จริงแล้ววาเลนไทน์มันเป็นวันแห่งความรัก แต่ก็อยากให้รักกันทุกๆวัน
รัก
โอ้ย ไม่กล้าไม่กล้า
ถึงหนุ่มป๊อกจะเขินจนไม่กล้าบอก love love แต่ก็มีซุปตาฝากบอกรักแฟนๆดาวกระจาย รับวาเลนไทน์มาด้วยค่ะ
Happy Valentine Day นะครับ มีความสุขกับสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักนะครับผม
ค่ะ ขอให้วันนี้เต็มไปด้วยความเป็นสีชมพูค่ะ